นี่นะคะบอนสีเพชรราชานะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีความ ใบเผือกใบด่างนะคะ อันนี้ใบ ก่อนล่าสุดเนาะน้องก็เผือกแล้วก็มีด่างเขียวอ่อนมานะคะ อันนี้เป็นใบล่าสุด ใบล่าสุดก็ออกเขียวอ่อนเนาะ นี่จะเป็น ใบที่ไม่ด่างเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีด่างตรงวางหูนะคะอันนี้ใบเบี้ย ใบเบี้ยก็จะมีด่างจุดขาวนะคะ สวยดีนะคะ ใครที่ ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะ เพชรราชา นี่ก็ใบเบี้ยนะคะ ใบเบี้ยก็มีเปิดด่างมาให้เห็นนิดนึง แต่พอ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็จะให้เผือกมานะคะ แต่ถ้าบางอันไม่ด่างเขาก็จะเป็นใบแบบเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะ ไม่เห็นด่างเห็นอะไรเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะให้ดอกหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ว่าจะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ดินเสื่อมแล้วนะคะ ก็จะดูหัวด้วย ถ้าหัวใหญ่ก็อาจจะผ่า <laughs> ขี้เกียจรอดอกรออะไรแล้วนะคะ นานแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ บอนแต่ถ้า เผือกมากเขาก็จะไหม้นะคะ อันนี้ก็จะไหม้เนาะ ช้ำน้ำช้ำอะไร เดี๋ยวบีจะ ลองรื้อดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ใครที่ ชอบก็หามาสะสมได้นะคะ เพชรราชาค่ะ